สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ สิทธิขวา ปวช.3 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจรนับเลขไบนารี่ขนาด 3-BIT แบบขึ้นลงครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1. ชุดทดลองวงจรดิจิตอลนะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะมี IC นะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ โดยมี IC เบอร์ DM 746 7476 N 2 ตัวนะครับ แล้วก็เบอร์ HD 7400 2 ตัวครับนี่ครับ แล้วก็มีสายจัมป์ประมาณ 30-40 สายนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมี logic switch 1อันนะครับนี่ครับ เอาไว้ปรับขึ้นปรับลงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ นี่คือแบบของวงจรที่เราจะนำมาต่อนะครับ นี่ครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละสายเลยนะครับ เริ่มจากสายจากตัวแรกนะครับ 7476 นะครับ ขา 2 ขา 3 ขา 4 เชื่อมกันนะครับ แล้วก็ลงที่ขาที่ 16 นะครับ ของตัวมันเองนะครับ นี่ครับ 2 3 นะครับ แล้วก็ 3 4 นะครับ โอเค แล้วก็เชื่อมกันนะครับ ลงที่ขาที่ 16 ครับ ลงที่ขาที่ 16 แล้วนะครับ ต่อไปครับ ขา 5 ครับ ขา 5 ขึ้นไฟบวกครับ ของตัวมันเองครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นขาที่ 7 กับ 8 ครับ เราจะมาต่อ 7 กับ 8 ก่อนนะครับ โอเค 7 กับ 8 เชื่อมกันครับ แล้วก็ไปต่อที่ขาที่ 9 กับ 12 นะครับ 7 กับ 8 เชื่อมกันนะครับ โอเค แล้วก็ไปต่อที่ขาที่ 9 นะครับ กับ แล้วก็ 9 ไป 12 นะครับ โอเค 9 10 11 12 ครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นขาที่ 13 ครับ ลงกาวครับ ขาที่ 13 ลงกาวนะครับ โอเค แล้วก็ เราจะไปที่ ขาที่ เอาขาที่ 6 ก่อนนะครับ ขาที่ 6 ของเรา จากตัวของมันนะครับ ไปเข้าที่ IC เบอร์ 7400 นะครับ เข้าขาที่ 6 ครับ โอเค
ก็นี่แกยังไง
จากขาที่ 6 ของ IC เบอร์ 7476 นะครับ เข้าขาที่ 6 นะครับ ของ IC
กูก็รู้ว่านั่นแกไปเลยแต่กูแกไม่แค่ฟังไม่ได้
7400 นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะมาต่อขาที่ 10 นะครับ ขาที่ 10 ของเรานะครับ <laughs>
ไม่มีคลิปไม่มี
เข้าที่ ขาที่ 1 ของ IC เบอร์ 7400 อีกตัวนึงครับ ขาที่ 10 นะครับ เข้าที่ขาที่ 10 เข้าที่ขาที่ 1 นะครับ ขอโทษครับ ขาที่ 1 ของ IC 7400 อีกตัวครับ แล้วก็ต่อไปเป็นขาที่ 11 นะครับ ขาที่ 11 ของเรานะครับ จะไล่มาครับ เข้าที่ขาที่ 10 ของ IC 7400 ตัวแรกนะครับ 11 ของตัวนี้นะครับ เข้า 11 ของตัวแรกนะครับ ก็ 8 9 10 11 นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นขาที่ 14 นะครับ ขาที่ 14 ของ IC 7476 ตัวแรกนะครับ เข้าที่ IC 7400 ตัวแรกครับ นี่ครับ เข้าที่ขาที่ 12 นะครับ ลืมบอกนะครับ ขาที่ 14 นะครับ โอเค 14 นะครับ เข้าที่ขาที่ 12 นะครับ โอเค ต่อไปครับ เราก็จะไปต่อที่ขาที่ 15 นะครับ ของ IC 7476 ตัวแรกนะครับ เข้าที่ขาที่ 2 นะครับ ของ IC 7400 ตัวแรกครับ ขาที่ 15 ครับ เข้าขาที่ 2 ครับ โอเค แล้วก็ เราจะมาดู IC 7400 ตัวแรกนะครับ ขาที่ 1 ครับ ต่อ เข้าที่ไปตรงนี้ก่อนนะครับ ขาที่ 1 ครับ ไล่มาครับ ขึ้นมา เข้าขาที่ 9 ของตัวมันเองครับ โอเคครับ ขาที่ 1 นะครับ เข้าขาที่ 9 นะครับ ของตัวมันเอง โอเค ต่อไปครับ ขาที่ 2 เราเชื่อมไปแล้วใช่ไหมครับ โอเค ขาที่ 2 เดี๋ยวเราค่อยมาเสียบนะครับ Q0 เราไปขาที่ 3 ก่อนครับ ขาที่ 3 เชื่อมกับขาที่ 4 นะครับ โอเค ของตัวมันเองนะครับ 3 เชื่อมกับ 4 โอเค 3 เชื่อมกับ 4 นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับเป็นขาที่ 5 นะครับ ขาที่ 5 ขึ้นมาตรงนี้ เข้าขาที่ 11 ของตัวมันเองครับ ขาที่ 5 ของ IC 7400 ตัวแรกครับ เข้าขาที่ 11 ของตัวมันเองครับ โอเค 8 9 10 11 นะครับ โอเค โอเคครับ ขาที่ 5 ของ 7400 ตัวแรกนะครับ เข้าที่ขาที่ 11 ของตัวมันเองนะครับ โอเค แล้วเมื่อกี้ผมบอกผิดไปนะครับ ขาที่ 11 ของ IC 7476 ตัวแรกนะครับ เข้าขาที่ 10 ของ IC 7400 ตัวแรกครับ ต่อไปเราไปต่อกันที่ขาที่ 6 เลยนะครับขาที่ 6 เราเชื่อมไปแล้วครับ ขอไปครับ ขา 7 ครับ ขา 7 ลงกาวนะครับ โอเค ขาที่ 7 นะครับ ต่อขาที่ 7 ลงกาวนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นขาที่ 8 เลยแล้วกันนะครับ ขาที่ 8 ของ IC 7400 ตัวแรกนะครับ ไล่ลงมาปื๊ดตรงนี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ข้ามฟ้ามาครับ ข้ามฟ้ามาตรงนี้ เข้าขาที่ 4 ของ IC 7400 ตัวที่ 2 ครับ โอเค ขาที่ 8 นะครับ เข้าที่ ขาที่ 4 นะครับ ของ IC 7400 ตัวที่ 2 แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นขาที่ 9 ครับ ขาที่ 9 รู้สึกเราจะเชื่อมแล้วใช่ไหมครับ โอเคขาที่ 9 เราน่าจะเชื่อมไปแล้วครับ โอเคขา 9 เชื่อมไปแล้วนะครับ ขา 10 มันจะเป็น Q1 เดี๋ยวเราค่อยมาต่อนะครับ ต่อไป 11 ต่อแล้ว 12 ครับ 12 12 ต่อจากขาที่ 14 อันนี้ก็ต่อแล้วครับ เราไปที่ขาที่ โอเค เราไปขาที่ 13 นะครับ ขาที่ 13 ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ สายนี้ครับปึ๊บปึ๊บ เข้าที่ขาที่ 2 ครับ ขาที่ 13 ของ IC 7400 ตัวแรกนะครับ เข้าที่ขาที่ 2 นะครับ ของ IC 7400 ตัวที่ 2 ครับ โอเคครับ ต่อไปขาที่ 14 ครับ เข้าไฟบวกครับ 5 โวลต์ โอเคครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็น IC 7400 ตัวที่ 2 ครับ เราต่อขา 1 ขา 2 ไปแล้วนะครับ เราจะมาต่อขา 3 ครับ ขา 3 เชื่อมกับขา 5 นะครับ โอเค ของตัวมันเองนะครับ ขา 3 ไปเชื่อมกับขา 5 นะครับ โอเค ต่อไปเป็นขาที่ 6 ครับ ขาที่ 6 ของ IC 7400 ตัวที่ 2 นะครับ เข้า IC 7476 ตัวแรกครับ โอเค ขาที่ 6 เข้าขาที่ 1 นะครับ ขออภัยครับ เมื่อกี้ดูผิด โอเค เข้าขาที่ 1 ครับ โอเค เสร็จแล้ว 7 ต่อลงกาวครับ แล้วก็ 14 เข้าไฟบวกครับ โอเคครับ
ครับผม เราก็สามารถกดย้อนกลับเลยนะครับ ต่อไปครับเราก็จะไปกด
โอเคครับต่อไป
view code นะครับ token ที่อยู่ของเรานะครับ
เราจะมาต่อ IC 7476 ตัวที่ 2 นะครับ 2 3 4 เชื่อมกันครับ แล้วก็ไปลงที่ขาที่ 16 ครับ โอเค เดี๋ยวผมเชื่อมแป๊บนึงนะครับ 2 3 2 ไป 3 นะครับ 3 ไป 4
ครับผม แล้วก็มาดูนะครับโค้ดที่อีเมลของเราแล้วนะครับ
แล้วก็ 2 ไป 16 ครับ
แล้วก็จะคัดลอกนะครับ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาไล่เดี๋ยวเอาขาที่ 5 ครับ ขาที่ 5 ขึ้นไฟบวกครับ
ไป นะครับลงที่บอร์ดไอยานาโนของเรานะครับ
โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ต่อ สวิตช์แล้วก็ Q1 Q0 Q1 Q2 นะครับ กับ up กับ down นะครับ โอเค สวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราต่อสวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์เราจะต่อเข้าที่ขาที่ 1 นะครับ ของ IC 7476 ตัวแรกครับ โอเค เราก็จะสอดมานะครับโอเค แล้วก็จะต่อเข้าที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อขาที่1นะครับของ IC 7476 ตัวแรกครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อ up นะครับ up ก็คือต่อจากขาที่1ของ IC 7400 ตัวแรกนะครับ โอเค up ผมกำหนดเป็นสายสีเขียวนะครับ ต่อจากสายที่1นะครับ โอเคปล่อยลอยไว้ก่อนนะครับ up นะครับ โอเคต่อไปเป็น down นะครับ down นี่ต่อจากขาที่13นะครับของ IC 7400 ตัวแรกครับเหมือนกันครับ ขาที่13นะครับโอเค ปล่อยลอยไว้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นการต่อ Q0 ถึง Q2 นะครับ Q0 นี่ต่อจากขาที่2นะครับของ IC 7400 ตัวแรกครับ ขาที่2นะครับ โอเค Q0 นี่เราจะเอาไปใส่ ไฟ โอเคครับQ0 นะครับเราจะเอาเข้า ไบนารี่ที่1นะครับหลอดที่1นะครับ นี่นะครับเชื่อมสัมพันธ์กันกับตรงนี้ครับเคยบอกไปแล้วนะครับ ตามไปดูนะครับโอเคต่อไปครับเป็น Q1 นะครับ Q1 ต่อจากขาที่10ของ IC 7400 ตัวแรกนะครับโอเคขาที่10นะครับ8 9 10นะครับโอเค แป๊บนึงนะครับ โอเค เข้าที่หลอดที่4นะครับโอเคต่อไปเป็น Q2 ครับต่อจากขาที่15ของ IC 7476 ตัวที่2นะครับ โอเคครับ ขาที่15นะครับ โอเค เข้าหลอดที่4ครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับต่อหลอดที่8ของไบนารี่ที่1ลงกาวครับ โอเคเป็นอันเสร็จวงจรครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองเลยนะครับโอเคเราจะทดลองตามตารางความจริงนะครับนี่ครับ ตามตารางความจริงที่เราได้เขียนไว้นะครับโอเค ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ QA เป็น0 QA QB QC เป็น0นะครับหลอด4หลอด2หลอด1จะดับนะครับผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ0นะครับ นี่ครับ โอเคครับโอเคแล้วเมื่อเราสับสวิตช์หนึ่งครั้งครับ โอเค นี่ครับ QA จะเป็น1นะครับ QB QC จะเป็น0ครับหลอดที่1จะติดหลอด2หลอด4จะดับครับผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ1ครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราสับสวิตช์อีกครั้งนึงครับ โอเคครับเมื่อเราสับสวิตช์อีกครั้งนะครับ QA จะเป็น0 QB จะเป็น1นะครับและ QC จะเป็น0หลอดที่1กับหลอดที่4จะดับนะครับหลอดที่2จะติดนะครับผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ2นะครับ นี่ครับ แล้วเราจะมาสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับโอเค QA QB จะเป็น 1 นะครับ QC จะเป็น 0 หลอดที่ 1 กับหลอดที่ 2 จะติดนะครับ หลอดที่ 4 จะดับ ผลลัพธ์จะออกมาเป็น 3 นะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ QA QB จะเป็น 0 ครับ QC จะเป็น 1 หลอด 1 กับหลอด 2 จะดับ หลอดที่ 4 จะติดครับ ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ 4 ครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ โอเค QA กับ QC จะเป็น 1 นะครับ QB จะเป็น 0 หลอดที่ 1 กับหลอดที่ 4 จะติด หลอดที่ 2 จะดับนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ 5 ครับ
ได้ไหม
นี่ครับ ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ 5 นะครับ โอเคครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค QA จะเป็น 0 นะครับ QB QC จะเป็น 1 ครับ หลอดที่ 1 จะดับ หลอดที่ 2 กับหลอดที่ 4 จะติดนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ 6 ครับ นี่ครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอเคครับ QA QB QC จะเป็น 1 นะครับ หลอดที่ 1 หลอดที่ 2 หลอดที่ 4 จะติดครับ ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ 7 ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรนับเลขไบนารี่ขนาด 3 บิตแบบขึ้นลงครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์วิสาทบุญญานะครับ ขอบคุณตากล้องนะครับ นายฉัตรนัยจันทภานะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ